ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับเด้อครับรอบค่ำนะครับ เอามา สาดีกว่าบ่มาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มาแล้วครับลาวพัฒนานะครับของบ่าวลาวนะครับ ครับของบ่าวลาวนะครับรอบที่แล้วนะครับ บ่แม่นตัวเลขของเพิ่นนะครับเด้อ บ่แม่นตัวเลขของเพิ่นนะครับ เป็นของวงในลาวนะครับ ครับเรียกรับวงในลาวนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาเบิ่งผลหวยลาวออกซะก่อนนะครับเนาะวันที่ ศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับลาวพัฒนา เลขที่ออกนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง สองนะครับ เลขท้ายสองตัวบนกับสองสองนะครับส่วนเลขล่างออกหนึ่งสองครับพี่น้องซี่ ครับมาเบิ่งผลหวยลาว รอบที่แล้วนะครับของ เลขลับวงในลาวนะครับเนาะ เลขลับวงในลาวนะครับ <coughs> เพิ่นเด่นศูนย์นะครับรอบที่แล้วนะครับจับคู่ มันมาออกคู่ทั้งหน้าเนาะครับเนาะออกข้างหน้านะครับ เลขเพิ่นเด่นให้สองศูนย์ สามศูนย์ ห้าศูนย์นะครับ กับบ่เข้านะครับก็ ถือว่าใกล้เคียงนะครับ <coughs> ครับรอบนี้เราก็มาตามต่อกันอีกนะครับเนาะ ลาวพัฒนานะครับของบ่าวลาวนะครับ อันนี้ก็บ่มีเวลาได้ ได้คุยโทรหาเพิ่นแล้วครับเพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้แล้วก็ เซียนนาดีก็ฟ้าวมาลงเลยนะครับเพราะมันเป็นห้าโมงสิบเจ็ดนาฬิกากว่าแล้วนะครับ ครับวันที่สามสิบนะครับ วันจันทร์นะครับ จันทร์ที่สามสิบ ตุลาคมนะครับสองห้าหกหก ลาวพัฒนานะครับ บ่าวลาวนะครับ จากสปป.ลาวนะครับ ครับสายวิ่งสายรูดนะครับ เอารอบนี้นะครับบ่ควรพลาดนะครับเด้อเลขวิ่งของเพิ่นนะครับ ครับวิ่งลูดนะครับ บนล่างนะครับ สามนะครับ สามตัวเดียวนะครับ เน้นนะครับ สามหนึ่ง หนึ่งสามนะครับ สามศูนย์นะครับ สามสองนะครับ สามสี่ ครับสามห้านะครับ สามห้านะครับแล้วก็สามหก ครับไปแบบด่วนๆไวๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี ย่านพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่ง บ่ทันเนาะครับเนาะ เน้นๆนะครับ สามหนึ่งหนึ่งสามนะครับ ครับสำหรับลาววันจันทร์ที่สามสิบตุลาคมนะครับสองห้าหกหกนะครับลาวพัฒนานะครับ บ่าวลาวจากสปป.ลาวนะครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับสามนะครับเน้นเน้นสามหนึ่งหนึ่งสามนะครับ ส่วนตัวกันของเพิ่นนะครับก็มี บ่แม่นตัวกันนะครับตัวรองนะครับ สามศูนย์ สามสอง สามสี่นะครับ สามห้า สามหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอไว้ก่อนครับ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับบ่าวลาวเด้อครับเด้อที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับ ข้ามน้ำข้ามโขงมาให้ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาฟังไทยนะครับครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันกับ ลาวพัฒนาบ่าวลาวนะครับจากสปป.ลาวนะครับ ครับย้ำอีกรอบนึงนะครับ เน้นสามหนึ่งหนึ่งสามนะครับ วิ่งลูดสามนะครับ ถ้าลูดสามไว้บ่ผิดหวังเพิ่นบ่าวลาวเพิ่นว่านะครับเนาะเอาสิเข้าสิหลุดนั่นเซียนนาดีก็บ่ได้การันตีให้นะครับเด้อนะครับ ทางช่องเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ นำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับไว้เป็นแนวทางนะครับหรือว่า มีตัวโดนใจพี่น้อง เอฟ ซี ก็หรือว่า ตัวเลขไปส้นกับอาจารย์อื่นเนาะครับเนาะก็เอาไปเสี่ยงไปลุ้นได้นะครับ ครับ คำไว้ครับย่ำนี่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดจุด โอ้มันสี่สิบนาทีแล้วตัวนี้ครับ ห้าโมงสี่สิบนะครับเอาพี่น้องมีเวลาเบิ่งทันอยู่แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับครับพี่น้องเข้าไปแคปหน้าจอไว้อีกรอบนึงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีกา มีตัวเลขแค่แนวทางให้พี่ให้น้องเฮาแค่นี้นะครับบ่ได้ลงคลิปไลฟ์นะครับเพราะว่าค่ายากงานเจ้าของนะครับเนาะ ครับรอบนี้ก็ ให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันนะครับเด้อกับลาวพัฒนามื้อแลงนะมีลุ้นกันมีลุ้นมีแห่กันนะบ่ต้องเบิ่ง หลายหม่องหลายอย่างเนาะครับเนาะสำหรับรอบนี้ก็ เซียนอดีตสิตามให้พี่ให้น้องเฮานะครับหลังจากเฮ็ดงานแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ค่างานงานเจ้าของหลายนะครับหลังจาก เฮ็ดงานส่วนตัวเจ้าของแล้วนะครับสิตามให้ทุกอาจารย์นะครับเด้อเพราะว่าบ่ได้ลงให้หลายนะครับ บ่ว่าจะเป็นปู่ศูนย์เจ็ดนะครับบ่าวแหลมพ่อแต้ม แล้วก็ ปู่โคราชมื้อนี้ครับบ่ได้ลงให้พี่น้องเฮานะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับให้พี่น้องเฮาโชคหมานกับลาวพัฒนานะครับ ครับรอบสองทุ่มครึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ